สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม กลับมาเจอกับพี่อีกแล้วนะครับ เพราะว่าที่พี่ได้มาทำคลิปนี้นะฮะเพราะว่าอยากเห็นน้องๆหลายๆคนนะครับที่ตั้งใจอยากจะ เล่นเกมตามที่พี่ได้ลงคลิปไปนะครับ เพราะว่า เกมบางเกมเนี่ยที่เราเล่นใน Play Store นะครับ มันอาจจะใช้เวลานานมากนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาหาเงินนี่นานพอสมควรครับ แต่โปรเกมตัวที่พี่ลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวโปร Bus Simulator Ultimate เป็น mod นะฮะ แล้วก็เป็นตัวเกม Truck Simulator Ultimate เหมือนกันนะครับผมพูดเร็วลิ้นก็พันนะฮะสองตัวเกมนี้พี่เพิ่งลงไปหมาดๆนะครับผม แล้วก็ลงลิงก์ไว้ให้แล้วแต่ น้องๆหลายๆคนบอกว่าพี่ ผมโหลดมาแล้วมันเล่นไม่ได้นะพี่มันเด้งนะครับผม โหลดตามลิงก์พี่เลยแล้วก็ติดตั้งเสร็จปุ๊บทำไมมันเข้าไม่ได้ครับพี่มันเล่นไม่ได้ วันนี้นะครับ อย่าลืมฟังคลิปนี้จนจบแล้วก็ที่สำคัญทำตามพี่จนจบคลิป ถ้าขาดอย่างหนึ่งอย่างใดหรือข้อหนึ่งข้อใดไป น้องๆจะเล่นไม่ได้ทันทีนะครับสำหรับโปรตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ต้องทำตามพี่เท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม อันนี้ สมมติว่าน้องๆกดในลิงก์ที่พี่ให้ ดาวน์โหลดนะครับ ในคลิปนะครับผม ก็ดาวน์โหลดมาปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าดาวน์โหลดนะ เราจะเข้าไปดูที่ไหนนะครับ ก็เข้าไปที่ Google Chrome ครับผมโอเค แล้วมาที่ขีด3ขีดนะครับ ขีด3ขีดแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดครับผม นะมาดาวน์โหลดตรงนี้นะมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อันนี้พี่ดาวน์โหลดมา2เกมเลย แล้วก็จะทำเป็นตัวอย่างแค่1ตัวอย่างนะครับ แต่ว่า ทำแค่ตัวอย่างเดียว โปรเกมใหม่ล่าสุดที่มันออกมาในเพจต่างๆนะครับ พี่ว่ามันน่าจะทำเหมือนกันหมด และก็น่าจะปลดล็อกอนุญาตจากตัวเกมมันก็จะมาจากแหล่งที่เราไม่รู้จักนั่นแหละนะครับผม เป็นไฟล์นอกว่างั้นเถอะเป็นไฟล์ไวรัสนะครับทุกคนที่โหลดตัวเกม mod มาต้องจำใจนำไวรัสกลับมา แต่ไม่ต้องกังวลครับ มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกสแกนเอานะครับ พี่ก็สแกนเอาเหมือนกัน เราเล่นเสร็จเบื่อแล้วก็ลบ อยากเล่นแล้วก็โหลดมาใหม่แต่ต้องทำตามวิธีพี่นะครับ ทีนี้มาดู พี่จะสอนวิธีแก้โปรเด้งเกมเด้งนะครับ ว่าพี่โหลดไม่แล้วมันเล่นไม่ได้ก็จะ พูดไปช้าๆนะครับ แล้วก็สอนไปช้าๆเนาะอย่าเพิ่งว่าพี่นะเกินบ้างอะไรบ้างก็ ดูวิธีที่พี่จะพาทำแล้วกันนะครับ พี่ก็จะไปกดติดตั้ง เป็นเกม Truck Simulator Ultimate แล้วกันนะครับ มาดูเลยนะครับผม อาจจะมีบางท่อนบางคลิปที่พี่จะตัดไปนะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นหน้านี้ใช่ไหม นะถ้ามันขึ้นเป็นอะไร mod apk ok.com installer คุณต้องการติดตั้งแอปนี้ไหมกดติดตั้งไปเลยครับไอตัวนี้ตัวสีดำ เรากดติดตั้งไปก่อนนะครับแต่ว่า ถ้ามันมีโฆษณาหรืออะไรเด้งขึ้นมาพี่อาจจะตัดนะครับแต่ถ้าไม่มีโฆษณาพี่อาจจะทำคลิปยาวไปเลยนะฮะ ที่สำคัญเน้นย้ำทำตามวิธีที่พี่บอกทุกขั้นตอน อาจจะเล่นได้ โปรเกมอาจจะเล่นได้ทุกโปรก็แล้วกันนะครับ เพราะพี่ลองมาแล้ว <laughs> สำหรับ ทุกคน น้องๆทุกคนนะครับที่ชื่นชอบการเล่นโปรนะโอเคติดตั้งเสร็จแล้วกด เรากดเสร็จครับอย่าเพิ่งกดเปิดนะครับอย่าเพิ่งกดเปิดกดเสร็จครับผมโอเคกดเสร็จปุ๊บก็กดปุ่มโฮมออกทีนี้เราก็มาค้นหาแอปเกม ของเราคือแอปนี้ใช่ไหม ตัวแอปเกม Truck Simulator Ultimate คือแอปตัวสีดำเราก็กดตัวสีดำเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าพี่คิดว่าน้องๆน่าจะเข้าตัวนี้แหละและก็มันไม่มีหน้าเกมขึ้นมาใช่ไหมล่ะ พี่จะพาเข้าไปดูนะกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเราต้องมาติดตั้งตัวเกมด้วยก่อนนี่มันเป็นภาษาอะไรวะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นไฟล์นอกพี่บอกแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะได้ตัวเกมเขามาเล่น นะครับเพราะว่ามันเป็นของต่างประเทศไง เป็นของเว็บอื่นนะครับที่เขาทำโปรออกมาให้เราเล่นเราต้องทำตามพี่นะ พอเรากดเข้าแอปสีดำปุ๊บเห็นไหมมันจะบอกให้เรากดอนุญาตติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับ นี่กดติ๊กหนึ่งที พอกดติ๊กหนึ่งที ทุกคนกดกลับกดกลับบอกเลยนะครับรอครับ รอโอเคไหม รอก่อนนะ ไม่มีโฆษณาพี่จะทำคลิปยาวๆเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนให้น้องๆทุกคนที่อยากเล่นพี่เอาใจทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเห็นคอมเมนต์มาหลายเหลือเกินมาเยอะเหลือเกินโอ้พูดไทยก็ตกลาวไปแล้วทีนี้ รอให้มันติดตั้งเสร็จโอเคทีนี้หน้าตัวเกม Truck Simulator Ultimate มาแล้วครับทุกคนมันขึ้นมาแล้วเราต้องการอัปเดตไหม เราก็กดอัปเดตไปเลยครับนี่ รอบแรกที่เราติดตั้งตัวโปรเรากดอัปเดตตามพี่ไปเลย ถ้ามันมีให้อัปเดตรอบที่2ใน Play Store เน้นย้ำว่าอย่าไปกดอัปเดตใน Play Store นะครับปล่อยมันไว้เลยนะครับไม่ต้องไปกดอัปเดตใน Play Store เพราะว่าไอตัวโปรเกมนะเขาอัปเดตมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปอัปเดตใน Play Store นะถ้ามันเด้งขึ้นมาอย่าเผลอไปกด นะครับเพราะว่ามันจะเล่นไม่ได้เข้าไม่ได้เราก็ต้องมาลบทิ้งแล้วก็มาติดตั้งใหม่นะครับโอเค ทีนี้พอมันติดตั้งสำเร็จ อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับน้องๆ กดเสร็จโอเคไหม กดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพี่จะเข้าเกมให้ดูว่าทำไมน้องๆหนูๆกดตามที่พี่บอกแล้วนะครับ แต่มันเข้าไม่ได้พี่มันเด้งโอเคเดี๋ยวพี่จะ กดเข้าตัวเกมนะ ทีนี้มาดูว่าพี่จะเข้าตัวเกมได้ไหม หลังจากที่น้องๆหลายๆคนเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าลืมทำสิ่งนี้ตามพี่นะ แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ทำคลิปนะพี่ก็ขอโทษด้วยนะพี่ก็ไม่ได้ทำคลิปบอกนะครับว่ามันมีขั้นตอนอย่างนี้นะโปรตัวใหม่นะครับผม พี่ก็เข้าได้นะน้องๆนะครับ <laughs> พี่ก็เล่นได้นะครับทีนี้ไอ้โปรตัวเกมเนี่ยเราก็เล่นได้ปกติแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูนะครับ แต่ต้องทำตามพี่นะไม่ต้องไปล็อกอินนะครับเพราะว่าเราเล่นคนเดียวเนาะ โอเค เลือกประเทศเราเป็นคนไทยแล้วก็เลือกประเทศไทยนะครับ ทีนี้พี่อยู่ที่ไหนล่ะ พี่อยู่แขนกรขอนแก่นครับผมโอเคกดไปเลยอันนี้ก็ใส่มั่วๆไปเลยนะครับคอมเพนีนะครับผม เราใส่ชื่อภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ใส่มั่วๆไป พี่จะทำให้ดูว่า มันเข้าเล่นได้จริงนะครับถ้าทำตามพี่นะดูคลิปนี้จนจบนะทีนี้ มันจะมีโฆษณาไหมมาดู โปรตัวนี้ ดีครับผมไม่มีโฆษณาโอ้ยดู เห็นไหม ทีนี้เราก็กดเข้าไปตัวสีส้มนะครับโหมดออนไลน์สีเขียวอย่าไปกดนะครับเพราะว่าเราเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวโปร ก็อยากให้เล่นสนุกสนุกนะทุกคน สรุปคือเงินพี่มีเป็นล้านนะเห็นไหม 1.0 M นะครับ เลเวล VIP พี่ขั้นต่ำ30นอกนั้นก็ทำตามวิธีทำตามคลิปที่พี่บอกในตัวโปรทั้ง2เกมที่พี่ลงไปแล้วนะครับสรุปว่า ไอตัวโปรเกมที่น้องๆโหลดไปที่พี่ทิ้งลิงก์ไปให้แล้วมันเล่นไม่ได้พี่ คลิปนี้ พี่ทำคำตอบไว้ให้แล้ว ที่สำคัญนะครับอย่าพลาดขั้นตอนไหนเด็ดขาดทำตามพี่ทุกขั้นตอนและไม่ว่าจะเป็นตัวโปร เกมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันออกมาใหม่มันน่าจะทำเหมือนพี่เกือบหมดและก็เล่นได้ทุกเกมแน่นอนพี่การันตีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม